สวัสดีจ้า Hello everybody, come to join with me. Today I have green curry with the rice noodles. 今日食呢個啊青咖喱同埋米線啊。ว่าสำบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อจ้า จุงกะแม่บองปะโอนกรุบกรุบขเนียมหกอันข้าวปุ้น <laughs> อ่าวันนี้กินอ่าน้ำยา น้ำยาเขียวหวานจ้ะไม่ใช่แกงเขียวหวานนะ ถ้าเป็นแกงเนี่ยต้องใส่ผักไปด้วยเขาเรียกแกง อันนี้ฉันทำน้ำยาเขียวหวาน ทำน้ำยาเขียวหวานคือใส่แต่เนื้อกะทิพริกแกง ใส่กระชายเข้าไปเยอะๆจ้ะทำน้ำยา น้ำยา น้ำยาเขียวหวาน ไม่ใช่แกงเขียวหวานเด้อ น้ำยาเขียวหวานเด้อจ้ะ ทำเป็นน้ำยาจ้ะกินกับขนมจีน ถ้าใส่ผักเข้าไปด้วยก็จะกินกับข้าวกินกับขนมจีนก็ได้ แต่ว่าฉันตั้งใจจะทำให้มันเป็นน้ำยา เพราะว่าลูกสาวไม่กินผัก ลูกสาวจะกินแต่กับแล้วก็มี กับขนมจีน ก็เลยทำสไตล์นี้ออกมาจ้ะ ใส่ก็มีหอยแมงภู่มีเนื้อปลา มีลูกชิ้นปลา ใส่เนื้อปลาไปด้วยจ้ะ มาเด้อมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง มีคนบอกว่า ฉันหน้าสดออกมาไม่น่าดูเลย เออ ฉันเลย วันนี้ฉันเลยถือโอกาสนะ ฉันถือฉันฉันเลยถือโอกาสทาหน้ามา แต่งหน้า ฉันเลย ฉันเลยแบบว่า แต่งหน้าออกมาซะเลยนะ ฉันทาแป้งออกมาซะเลย เออ แต่งหน้าแต่งตาออกมาซะเลย เออ มาว่าฉันบอก ไม่แต่งหน้าดูไม่ได้เลยหน้าสด มองงาม <laughs> บอกว่าหน้าสดไม่สวยฉันเลยแต่งหน้าออกมาเนี่ย เออ แต่งมาสไตล์แบบนี้ละจ้ะ 有啲人話我啊唔化妝出嚟啦，拍片啊唔好睇喎。今日我專登嚟化妝啊出嚟拍片㗎。嗱，化妝化咗妝之後靚唔靚啊？啊，靚唔靚啊？今日我係金婆婆啊。Today today today I'm 啊 Kim Grandma. Today I'm Kim Kim Grandma. 今日係金婆婆㗎，มื้อนี้ก็จะเป็นแม่ใหญ่ทองม้วนสไตล์แม่ใหญ่ทองม้วนด้วยจ้ะ เพราะว่าอากาศหนาวๆอย่างนี้ฉันก็ขี้เกียจจะแต่งหน้าจ้ะพี่น้องเอ้ย มันหนาว แล้วฉันฉันต้องทำงานบ้านช่วงเช้า ฉันก็เลยไม่ว่าง เมื่อกี้ฉันชับทำคลิปตอนช่วงเช้าไง ฉันก็ไม่ได้แต่งหน้า <laughs> ต้องขออภัยหลายๆด้วยจ้าสำหรับใครที่ไม่ชอบดูหน้าสดก็ได้ ก็ออกมาก็จะเป็นสไตล์มันแบบนี้ละจ้ะ มาเด้อมากินมาแซ่บๆพร้อมกันจ้า น้ำยา น้ำยาเขียวหวาน อืม อร่อยพี่น้อง โอ้ยอร่อยมากฉันทำน้ำยาเขียวหวานอร่อยมากไม่ใส่ผักนะทำเป็นน้ำยา ใส่ใส่กระชายเข้าไปเยอะๆอืมมันเป็นน้ำยาจ้ะอร่อยมากเลยมันไม่เหมือนแกงรสชาติจะไม่เหมือนแกงนะมันออกเป็นน้ำยาจ้ะอร่อยมาก青咖喱好好味啊！青咖喱送呢個啊，米線啊，一齊米線啊，超好食啊！อืมอร่อย อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย ฉันน่ะกินทีไรก็อร่อยทุกทีแหละ ถ้าว่าอันไหนไม่อร่อยฉันว่าไม่อร่อยนะอืมฉันบ่ตัวนะ อย่างไปซื้อเขากินนะมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะไปซื้อเขากินอ่ะอืม ส่วนมากก็จะทำเองนี่แหละ บางทีฉันก็ขี้เกียจเหมือนกันอืมเพราะว่าอากาศหนาวฉันไม่รู้จะกินอะไรบางทีอะนะอย่างอาหารรสเผ็ดอย่างส้มตำมันเนี่ยอากาศหนาวหนาวฉันไม่นึกอยากจะกินเท่าไหร่แล้วส้มตำนั่นน่ะ กินแล้วมันปวดท้องมันหน้าหนาว หน้าหนาวกินเผ็ดๆแล้วปวดท้องจ้ะ อืมแซ่บ โอ้แซ่บอ่ะ อืมลูกชิ้นหอยแมงภู่อยู่นี่ ลูกสาวฉันชอบกิน เนี่ยหอยแมงภู่ อืม ทำแกงเขียวหวานอ่ะ ทำน้ำยาเขียวหวานใส่เข้าไป อร่อย แซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ย โมโม ระนามเตือนโฮบบายโมโฮบนงคเนีย ขนำขนำ ขปุนขปุน เรียกว่าเป็นดอก <laughs> จำเข้ามาทั้งนั้นแหละ อืมอร่อย แซ่บ วันนี้ตื่นแต่เช้าได้งานบ้านได้กับข้าวหลายอย่างเลยวันนี้ฉันทำฉันทำอะไรกี่อย่างแล้ว วันนี้ฉันทอดข้าวเกรียบไปตั้งมาเช้าฉันทอดข้าวเกรียบไป ฉันแกงเขียวหวานไปมีกับข้าวสามอย่างนะ วันนี้ฉันตำแจ่วบองไปผัดแจ่วบองไปกับข้าวสามอย่างนะวันนี้นะเฉพาะกับข้าวเนี่ย อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย ทำน้ำยาเขียวหวานเนี่ยต้องใส่ต้องใส่ใบโหระพาเข้าไปด้วยนะมันจังคือนะ ถ้าไม่ใส่โหระพาเข้าไปมันก็ไม่ใช่ น้ำยาเขียวหวานแล้วล่ะ มันแล้วกินไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ มาเด้อผู้ใดยังมาทันได้กินข้าวมากินข้าวน้ำกันจ้ามากินมากินข้าวก็แม่ใหญ่ทองม้วนเด้อจ้า แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย ผู้ใด กำลังกินอยู่กะเบิ่งไปน้ำแซ่บๆไปน้ำกันจ้า บอกไว้ก่อนนะวันวันอาทิตย์ฉันไม่อยู่บ้านนะวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์เป็นวันกุดจีนเป็นวันกุดจีนฉันจะไปบ้านแม่ย่า ฉันจะไปเล่นไพ่กับบ้านอ่าฉันจะไปเล่นไพ่กับแม่ย่านะวันอาทิตย์นะฉันไม่ว่างฉันกลับบ้านก็ดึกแล้ว อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะวันนั้นนะเพราะว่าไม่ว่างทั้งวันเลย ไปเล่นไพ่จ้ะวันกุดจีน ปีใหม่จีนเขารวมญาติกันกินข้าวจ้ะพี่น้อง ก็ก็แจกอ่างเปากันก็แจกอ่างเปากัน ลูกๆหลานๆ นี่ก็เตรียมไว้แล้วนะเตรียมอ่างเปาไว้แล้วนะ ทั้งที่ทำงานสามีที่ทำงานสามีก็ต้อง ต้องจ่ายอ่างเปาให้ลูกน้อง อยู่ที่บ้านต้องมา แจกอ่างเปาให้ญาติพี่น้องอีกเออ <laughs> สองเท่านะพี่น้องเอ้ย เสียเงินอีกแล้ว ปีใหม่ ปีใหม่ไทยก็เสียเงิน ปีใหม่จีนก็เสียเงิน อืมเมื่อไหร่จะได้สักทีเนาะ เอาไว้เย็นนี้ก่อนเย็นนี้มีหวยลุ้นจ้ะ เดี๋ยวฉันจะซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ซะยี่สิบพอ 唔緊要啦嚇，呢個月誒啤多啲錢㗎啦，使多咗㗎啦，呢個月啊，新年啊嘛，係咪先？使多㗎啦，使成萬蚊㗎啦，嗯，過萬㗎啦啊，咁啊唔緊要啦，今晚有六合彩好啦。嗯。กินโดนกระชายไปอร่อยอร่อย เซฟเซฟพี่น้อง น้ำยาเขียวหวานเขาเรียกสูตรเนี้ยเป็นสูตรน้ำยาเขียวหวาน ไม่ใช่แกงเขียวหวาน โอ้แซ่บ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  กินแล้วกินอีกนะขนมจีน ฉันลวกเส้นไว้กิโลหนึ่งกินสองคนกับลูกสาว เดี๋ยวเย็นนี้ลูกสาวฉันเลิกงานมาก็กลับมาก็กิน ฉันทำให้ลูกสาวฉันกินนะวันนี้นะ อืมแซ่บ วันนี้ฉันไปซื้อของฉันเจอ เอฟ ซี เขาบอกดูอยู่นะเขาว่านั้นเขาว่าดูอยู่นะเขาว่า ฉันมองไม่เห็นเขาหรอกเขาทักฉันก่อน คนที่รู้จักแล้วเขาดูคลิปฉันไง เขาบอกเขาชอบดู เขาบอกว่างเขาก็ดู เขาบอกเขาชอบ 今日去買嘢撞到 fans，佢話有誒有睇我啲片啊，佢話好搞笑啊，佢話。大大聲咁嗌我，เจอ เอฟ ซี เอฟ ซี ทักมาเสียงดังลั่นเลย <laughs> ไปซื้อของกำลังจะขึ้นลิฟต์ไป เอฟ ซี บอก สวัสดี สวัสดี สวัสดีตอนเช้า สวัสดีอย่าว่าฮัลโหลฮัลโหลโจสันนะโจสันนะ fans 啊！今朝啊買嘢啊，搭 lift 嗰陣時撞到 fans，我睇唔到佢嘅，我睇我後邊啊，佢又嗌我噶啦，佢得閒就睇我嘅，煮餸又睇啊，有啲有啲啊煮泰國餸唔識噶啦嚇，煮嗰啲啊廣東菜嗰啲啊識噶啦嚇，香港都食，平時屋企食嗰啲啊整開。整餸個個人都識煮噶啦，係嘛？咁你要拍片嘅，嘅你要拍俾人睇噶啦，係嘛？咁啊，俾啲人啊知道晒咧，每一日食乜嘢噶啦，ก็จะทำกับข้าวทุกวันก็จะคนก็จะรู้ไปหมดเลยนะ คนก็คลิปทำกับข้าวนะฉันทำกับข้าวกินน่ะ คนก็รู้ไปทั่วเลยว่าฉันกินอะไรแต่ละวันเนี่ย <laughs> ไปแล้วจ้าวันนี้นะคะ โอ้ย อย่าลืมไม่ลืมไม่ลืมจ้าไม่ลืม โอ้ฉันเกือบไปแล้วนะสำหรับใครที่วันเกิดวันนี้นะ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เป็นมหาเศรษฐีขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ประสบความสำเร็จทุกทุกด้านจ้าอาอาจารย์ที่มเกตาโจอ่ะปิ้งกอกำหยัดสร้างหยัดแลจุกเลยสร้างหยัดไฟเอ่อสร้างหยัดไฟหล่อละ Happy Birthday ละสันไทยกินห้องนะวันโตที่ชินนะจีกันยิวห้อยซ้ำๆมาตายกาจีกันยิวสันไทยกินห้องแล้วจีกันยิวก็ลาอีกอ่ะโอล่ามาตายาสิ้นจอยกินนะตายกะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้าค่อยพอกันแม่ใหญ่ทองม้วนใหม่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า บายบาย